ที่โชคของหมวยนี่มันอุตสาหะโอ้โหเพียรอุตสาหะยังไงแล้วมันก็ไม่ได้ตามเป้าอ่ะ
อืม
เงินทองกว่าจะเก็บได้กระติ๊บเดียวอยู่นั่นแหละเงี้ยความหมายสมมตินี่พี่มา
ค่ะ
อ่ะถูกไหมไอ้นี่เก็บทีมหาจักรเฮ้ยมันก็เป็นกอบเป็นกำ
เขา
ทีมากกว่าเงินเดือนเราอีกสมมติมันเก็บเงี้ยอ่ะเทียบให้ฟังนะอ้าวทำไมมันมากกว่าล่ะเพราะเขามีตำแหน่งทางเลิกเกื้อหนุนว่าเป็นมหาจักร
อ่าใช่ใช่ ค่ะ อ๋อของเขาเนี่ยมีมหาจักรก็คือ
ทางจากราศีนี่ทางดาวบนฟ้าดูข้างๆด้วย
ต้องดูจากข้างๆใช่ไหมคะ อ๋อ
เป็นไปได้ไหมว่าครับว่าไอ้แกนแรกเนี่ยเป็นแกนที่เป็นตัวมันเป็นอย่างเงี้ยมันชอบไม่หยุดอ่ะ
แกนแรกอันนั้นมันในเสา
ไม่หมายถึงว่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ในสายของเป็น
อันนั้นเป็นนิสัย
ของมรณะอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไหนนั่นเพราะตัวนี้ก็ถึงบอกว่ามันทุกคนเนี่ยดูเลขอาราบิกก่อนเราไม่พูดถึงจร
อ๋ออะไรแบบนี้ครับ
อืม
เราพูดอาราบิกก่อนว่าตัวเราเนี่ย
อืม
บุญภาวาสนุมนาส่งมายังไงถูกไหมเพราะดาวอาตมา
ค่ะ
ถูกไหมล่ะดาวอาตมาของเราเนี่ยมันก็อาตมาเหมือนกันสามอ่ะ แล้วทำไมรวยไม่เท่ากันน่ะ
อืม อาตมาเหมือนกัน
เหมือนกันเลยสามอธิบดีก็เหมือนกัน
316 เหมือนกันทุกอย่าง
เหมือนกันทุกอย่างเลยอ่ะ
แต่ว่าดูตัวอื่นคือไอ้ตัว
ดูเราก็ไล่ลงมาไล่ลงมาปุ๊บเราก็ดูองค์ประกอบของทักษา
อ่ามาก็ ค่ะ
อ่ะ
สี
ทักษาของมันคือสีสันที่เราทำไว้ให้เห็นเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ
มันก็บอกแล้วว่าเจ้าตัวเองเนี่ย
นี่เป็นบริวารอันนี้
เห็นไหม เวลาคิดเองก็ตามสมองความสั่งของตัวเองเอาไล่มาเลยนี่โอ้โหนี่คิดเองทำเองอะไรทุกอย่างด้วยตัวเองหมดตัดสินใจอะไรก็เฉียบขาดด้วยตัวเองได้หมด ดาวสาม
เขาเป็นบริวาร
กล้าแข็งพ่อริวารตัวเราเลยคิดเลยอะไรเริ่มต้นอะไรทำด้วยตัวเองหมดอ่ะแต่นี่ต่างกันครับ
ตัวเรา สีก็เป็นนะ ครับ
นะ ไอ้นี่เป็นสี สมองก็เหมือนการคิดแต่มันเอียงไปบอกว่าเอ้ยสีนี่มันสิริมงคลใช่ไหม มันไม่ได้คิดมากแล้วก็ นี่คิดมากจนคิดว่าอันนี้ก็ทำได้อันนี้ก็ทำได้อันนี้ก็ทำได้มันเยอะแยะอันนี้คิดปุ๊บว่าเอออันนี้ดีกว่าอันนี้อันนี้ดีกว่าเลือกแต่ดีๆมันคงจะทำตรงนี้ ต่างกันตรงนี้อะไรมาสีนี่คือสิ่งที่มันสิริมงคลมา คิดแล้วมันถูกโฉลก อันนี้คิดมากที่นี่ทำได้หมดเพราะบริวารยังไงก็ได้ฉันก็ทำได้ทั้งนั้น
เพราะจะเป็นตัวฉันทำได้
ดูฉันได้มาได้
อืม
นี่ต่างกันเลยนะเห็นไหมนะนี่สีมาบอกแล้วนะทักษะบอกนะเพราะฉะนั้นเวลาเดินมาก็เจอหนึ่งเหมือนกัน3
ค่ะ
1 1ก็ดุมพระเหมือนกัน
กระดุมพระ
แต่ของนี่ของใครของเติ้ลเป็นดาวความเป็นอยู่
ของเติ้ล
อายุ
ความเป็นอยู่ของตัวเองมีศักดิ์ศรีดาวอาทิตย์อันนี้ก็ความเป็นอยู่ไหมรู้ดิ กลายเป็นมนตรีครับ สิ่งที่ตัวเองทำแล้ว คนที่จะพึ่งพาอาศัยมาให้ประสบความสำเร็จดาวหนึ่งมนตรีเห็นยังแล้วหนึ่งมนตรีเป็นอะไร นะ นี่มหาหินะเคหังทาสีปุตตะโคคาเห็นยังนี่มันไล่มาเลย มหาหินะนี่แต่ปัญหาที่ตัวเองต้องแก้วาสนามันเดินต้องอ่านตัวนี้ก่อน
ปัญหา
ทุกคนก็ต้องมาหาหินะแต่แก้ปัญหาของตัวเองนี่ต้องอาชีพการงานความรับผิดชอบต้องทำให้ตัวเองเด่นขึ้นมามีศักดิ์ศรีก่อนดาวมนตรีที่พึ่งที่อาศัยต้องมีเพื่อนมีฝูงเยอะๆนะเห็นไหมแล้วก็ต้องนี่โอกาสแค่นั้นต้องรอโอกาสด้วย ภาษีรับผิดชอบแล้วต้องรอโอกาส เนี่ยรับโอกาสปุ๊บเนี่ยบอกว่าแล้วประสบความสำเร็จได้ไหมได้ปุตตะบอกว่าโอ๊ยสมหวังได้ส่วนหนึ่ง แต่ปุตตะบอกแล้วไงมันเด็กๆมันอ่อนอยู่สมหวังได้ส่วนหนึ่ง เหมือนเด็กอ่ะพึ่งพาอาศัยก็ได้ส่วนเดียวนะแล้วเป้าหมายต่อไปล่ะจะสำเร็จสมปรารถนาไหมนี่ไงอยู่ที่ตัวเองตั้งไว้ นี่ไงแล้วเป้าหมายของผมว่าเป็นโภคาหนึ่งโภคาเพราะนั้นมันมีแต่เกียรติมากกว่า เห็นไปแล้วมันมีเกียรตินำหน้า โภคทรัพย์สมบัติ แต่ ดาวหนึ่งบอกแล้วว่ามันไม่ได้อิงเป็นตัวเงิน
อืม
นี่เท่กินบ่ได้ เก่งนะไงนะแต่มันบ่จี้ เพราะมันไม่เอียงไปทางจี้เงิน
เออผมก็เป็นอย่างนั้นนะ เขา
เดี๋ยวต่างกันสีทักษามันบอกว่ามันต่างกันเห็นไหมดาวหนึ่งกลายเป็นดาวความเป็นอยู่
อายุ
พอดาวความเป็นอยู่บอกว่าเนี่ยปัญหาความเป็นอยู่มันก็วุ่นวายอยู่นั่นแหละ
เพราะมันหีนะ
ทีนะปัญหาที่ตัวต้องแก้แก้อย่างนั้นเอาอย่างนี้แก้มันสารพัดแก้
ซึ่งทุกคนต้องแก้อยู่แล้ว
ทุกคนทุกชีวิตต้องแก้หมดมหาหินะนี่ก็เป็นวาสนาปัจจุบันถ้าหินะคืออดีต มันก็ตรงว่าอดีตปุ๊บเนี่ยอันนี้อาชีพการงานตัวเองแต่มันบอกว่าเป็นพฤติกรรมล่ะ
ทำอยู่แล้ว
พฤติกรรมที่ตัวเองทำอยู่แล้วและมันก็มุ่งไปบอกว่ามีเกียรติ เพราะมันเป็นตำแหน่งจิตอารมณ์ตัวเองก็เป็นดาวมีศักดิ์ศรีละ มันระบุเลย แล้วมันก็ขึ้นมาตรงโภคา จิตอารมณ์ตัวเองตรงนี้ก็ที่บอกแล้ว ความเห็น กับความจำมันจำได้ความหมายรู้มันมีความเห็นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
ความคิดเป็นของตัวเอง
ที่ตัวเองว่าฉันจะไปอย่างนี้นี้แล้วก็สามารถแก้ปัญหานั้นได้เพราะแก้ด้วยความเห็นของตัวเอง แล้วความเป็นอยู่กับโภคะโภคทรัพย์สมบัติเห็นไหมเหมือนกัน อยู่ด้วยตัวเองทำด้วยตัวเองนี่พฤติกรรมตัวเองอยากจะได้มากมันก็พาไปให้มาก มากน้อยตัวนี้ต่างกันละนี่ไม่เกี่ยวกับมากน้อยนี่เกี่ยวกับว่าปุตตะ มันอ่อนกว่า นี่หนึ่งของหมวยเป็นปุตตะนะครับ ต้องพึ่งพาลูกน้องก็ได้ เพื่อนฝูงก็ได้
เป็นมนตรี
เพื่อนที่ทำงานเนี่ยเพราะมันอยู่ตำแหน่งเนี่ยมาตานี่คือเพื่อนที่ทำงานเคหังเนี่ย มันก็ทายว่าเพื่อนที่ทำงานได้ด้วย เพื่อนร่วมงานก็ได้ อันนี้ก็เพื่อนร่วมงานได้ปัตตานีเพื่อนร่วมงานที่สนิทสนมกันหน่อย อันนี้เพื่อนร่วมงานที่เป็นมนตรีพึ่งพากันได้ เนี่ยและเพื่อนร่วมงานที่เป็นลูกน้องก็ได้เพื่อให้เป้าหมายตัวเองบรรลุ พอจะบรรลุมันก็ต้องรอโอกาสทาสีรับผิดชอบแล้วเหนื่อยทาสีก็บอกแล้ว
ต้องรอรอบ
และมันมีคำหนึ่งคือวินาศนะที่บอกว่าต้องมาผสมด้วยเพราะ
อืม
จังหวะรอบเวลาโอกาส ที่จะประจวบเหมาะแล้วสำเร็จ แก้ปัญหานั้นลุล่วง เห็นไหมต้องใช้เงื่อนไขตั้งเยอะ
นี่ไหน
ที่จะให้ประสบความสำเร็จเป็นโภคา แต่ของเติ้ลมันไม่ใช่ ปัญหาอยู่ตัวเดียว ไม่ต้องรอโอกาสตัวเองพฤติกรรมตัวเองแค่นั้น
ลงมือทำ
ลงมือทำหรือเปล่านี่ไง ถ้าตัวเองลงมือทำแล้วจิตอารมณ์มันพาไปแล้วเป้าหมายก็อยู่ที่ตัวเองตั้งแล้ว แล้วโอกาสถึง หรือโอกาสแก้ปัญหาก็ง่ายเพราะอยู่ที่ตัวเองพฤติกรรมตัวเองเท่านั้น ไม่ต้องไปอาศัยลูกน้อง ของมวยนี่ต้องอาศัยคนอื่นอาศัยลูกน้อง
เหตุว่ามันหนึ่งเป็นมนมันมีมนตรีด้วย
มนตรีใครว่าดีไหมดีไม่เถียงหรอกแต่ก็ต้องอาศัยเขา
คือที่พึ่งไอ้คำว่ามนตรีนี่คือเขาพึ่งเราหรือเราพึ่งเขาอาจารย์
ทั้งคู่
พึ่งพาอาศัย
พึ่งพาอาศัยกัน
อ๋อโอเคแค่นี้ผม
นะนี่แหละต้องใช้ไม่ใช่บอกไม่ใช่เหมือนอย่างเงี้ยหมาอุปถัมภ์ภริยังเนี่ยใครอุปถัมภ์ใคร
ผมนึกว่า เออเออเออ
มันต้องมีบุญเอาทำกัน เราต้องอุปถัมภ์เมียเมียก็ต้องอุปถัมภ์เราแต่ถ้าคุณไม่คำวงจรนี้ให้เกิดขึ้น ไม่สำเร็จ เห็นไหมเหมือนอย่างเงี้ยตอนนี้เราหย่าไปคนแรกนะตอนนี้เท่ากับเป้าหมายที่เราทำไว้ก็ต้องสะดุดลงต้องมาเริ่มต้นตั้งต้นใหม่ เพราะ ภริยามหาอุปถัมภ์มันขาดตอนไป
เออ
เข้าใจไหมไม่งั้นมันก็สานต่อแล้ว ถูกไหมไม่ต้องขาดมั่นขาดมั่นต้องมานั่งต้นใหม่แล้วไม่รู้ตั้งต้นเมื่อไหร่จะหาคู่เมื่อไหร่เจอ มันจะเข็ดขยาดอยู่อะไรเนี่ยมันก็เท่ากับช็อตไปทีหนึ่ง
อืม
จะไปบอกว่าใครอุปถัมภ์ใคร 100% ไม่ได้
อืม
เขาถึงมันต้องอุปถัมภ์พึ่งพาอาศัยกันเพราะบุญกับ วาสนามันต้องไปด้วยกันบารมีอ่ะวาสนาบารมีมันต้องไปด้วยกันไม่มีบารมีมันก็ กับเมียคนนี้ก็หมดบารมีหมดบุญวาสนากัน ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน อย่าง และทุกคนจะหย่าเหมือนไหมถ้าเจอดวงเหมือนเราเนี่ยไปดูดิไม่หย่าก็มี
ทีนี้
ถึงบอกว่าถ้าเราไม่ละมหาอุบาท ไอ้ความเห็นของเราเนี่ยอัตตานี่ยึดมั่นไว้เนี่ย โอกาส
ก็ซ้ำรอยเดิม
โอกาสมันมีเลยว่าจะหย่า เพราะจิตอารมณ์ตัวเองมันเป็นอริ ดาวศุกร์
อริ
กลายเป็นเห็นความรักกลายเป็นอริแล้วเป็นคู่ศัตรูกันแล้ว ก็ไม่ยอม ก็ถึงต้องหย่า บางคนมันละทิฏฐิตัวนี้ได้ มันก็ ตัดวงจร
นี่ถ้าเกิดอาจารย์ลงปุ๊บยังไม่ได้รู้จักผมนะดูผมเป็นอริมีปัญหานี่แน่เลยนะ
ก็ ไม่
ยังไม่อ่าน
ก็จึงต้องบอกว่าคุณละอะไรมันก็ดูมหาอุบาทมันเจออะไรเขา
นี่มัน
อันนี้มหาอุบาทไปอัตตาไง
เป็นอีกแน่นอนเลย
ก็เจ้าตัวพอดีใช่ไหม
ก็คือเป็นเจ้าตัวเขา
เจ้าตัวคิดมหาอุบาท คือไปคิดแต่เรื่องยุ่มยุ่มยิ้มยิ้มของเขาอดีตเขาเคยว่าเรายังไงอะไรเงี้ยไอ้แฟนเราคนนี้อ่ะ
เขาเคยทำอะไรเรา
พอพูดมันเคยอะไรมันก็จำแต่สิ่งที่ไม่ดีแล้วก็สะท้อนออกมาทางจิตอารมณ์ แล้วทีนี้เราสุขกันนั้นเป็นอริพอดีเนี่ยความรักหรือสตรีเนี่ยทำให้ตัวเอง ไม่มั่นใจ กลายเป็นศัตรูกันขึ้นมาเมื่อเป็นศัตรูกันขึ้นมาเพราะมหาอุบาท
อริ
อรินี่คือมันอยู่ตำแหน่งนี่คือจิตอารมณ์เรามันลนเลแล้ว
และยิ่งมีตัวตนเขาด้วย
ยิ่งเป็นตัวตนคือเป็น
เจ็ด
มรณะมหาบทด้วย สังขารปรุงแต่งเลยว่าคุณปรุงแต่งไม่แน่นอนลุ่มลุ่มดอนดอนเลย
มรณะ
ถ้ามันมาแล้วหาเลย
ไอ้โทษมรณะวันเกิด มาผิดมาผิดมาพูดผิดพูดผิดขออภัย
อ๋อ
เห็นยังมรณะวันเกิดก็สับสน
มรณะ
ตอนมันสังขารปรุงแต่งมันก็สับสน
เป็นมรณะ
เฮ้ยอาจารย์ไปชิ่งข้างบนปีตายไงอ่ะถ้าอย่างนี้
แล้วก็เป็นอริ
ที่ปิดนาก็สมองนำพาเรา
อ๋อไม่เกี่ยวกับบิดา
ไม่เขาเป็นคนนำชีวิตเรามาเกิด บารมีนำพาชีวิตถึงเรียกว่าบารมีนำพาชีวิตด้วยบารมีนำพาชีวิตเรามาให้เราเนี่ยแต่ว่าพ่อของเราตอนนั้นเนี่ย โดยความหมายพ่อของเราเนี่ยส่งมาเนี่ยดีส่งมาไปให้ดีนะส่งมาเนี่ยคือพ่อแม่มันต้องดีทั้งนั้นนะคิดมาแต่พออยู่ในท้องแม่ปุ๊บเนี่ย
อ่า
ครบกี่เดือน9 เดือน10 เดือนแล้วแต่นะ แม่ก็ปรุงแต่งอารมณ์สอนเราอย่างนั้นอย่างนี้คุยกับลูกในท้องแล้วแต่เขาอะอารมณ์ที่เรารับมาจากแม่ปั๊บเนี่ยถูกไหมมันเป็นอารมณ์ของความมีทิฏฐิขึ้นมาที่เกิดเดือนนี้พอดี
อืม
อยากจะให้ลูกดีอะไรเขาก็คิดไปนะ ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าปรุงแต่งมาปุ๊บสุขมันไปตกตำแหน่งนี้พอดีได้อย่างก็ต้องเสียอย่างมันไม่มีใครได้สมบูรณ์ ใช่ไหมเนี่ยมันก็ออกมาให้เห็นว่าหนึ่งก็ต้องมาเจอหก เป็นอริ
อย่างนี้นี่อาจารย์มองว่าถ้าอย่างเงี้ยหกเป็นทั้งมรณะเป็นทั้งอริเจ็ดเป็นทั้งอัตตาเป็นทั้งอวา
ปัญหา
ถ้าเป็นตัวผู้ชายด้วยเนี่ย ความรักก็เกิดจาก
ความรักมีปัญหาแน่นอนมีปัญหาแน่นอนแต่ปัญหาไม่ใช่ว่าแก้ไม่ได้
คือเราบอกแล้วว่าคุณมีปัญหาเรื่องนี้แน่นอนแน่ๆแหละแต่ไม่รู้แก้หรือยังยังไม่แก้
คุณไม่เชื่อถูกต้องถ้าคุณแก้แล้วมันก็คลายได้แต่สิ่งที่กำหนดตัวสุดท้าย
ครับ
ใหญ่ๆมากขันธ์ห้า
ซึ่งอาจารย์อยากจะสอนต่อไป
ขันธ์ห้านี่ไงก็สอนรวมให้เลย
อ่า
ก็นี่ขันธ์ห้ารวมองค์ประกอบของเรามันดันเน้นไปชี้บอกว่าดาวศุกร์ให้ดูดาวศุกร์ให้ระวังดาวศุกร์
โดนอีกแล้ว
มีสองเหตุนะเหตุหนึ่งก็มาจากตัวนี้อันลี
อ่าครับ
ไอ้ความดีนี่มันไม่ต้องคุยมันหรอกแต่ไอ้ตัวนี้มันทำทอนเสียอารมณ์
ดีไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะไอ้เสียหนักกว่า
เสียอารมณ์มันหนักกว่าอารมณ์
ใช่ เข้าใจ
เห็นไหม
แล้วก็มีแต่ว่าเขาหกยังมีโชค
มัน
มหาสีโชคก็คือในปัจจุบันนี้เขาก็แสวงหาอยู่แล้วไงแสวงหาสิ่งที่เขาอยากจะได้อยากจะอะไรเนี่ย สวยๆงามๆของอะไรก็ไปทั้งนั้นหมด
แม้จะแสวงหาคนรักก็เหมือนกันก็คือแสวงหา
ฮะ
ก็คือการเหมือนกับการ
คู่ก็เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
แสวงหา
แต่มันยังไงก็เป็นอริอยู่ดี
ยังไงก็มหาสีโชคคือไม่ต้องไปกลัวว่าไม่มีเมีย
ยังไงก็มี
คือมหาสีโชคมหาสีโชคไงเราสู่มหาสีโชค
คือเข้ามาเรื่อย
ยังไงก็มาไปจีบใครก็ง่าย พูดอย่างนี้ดีกว่า
เอาเป็นว่าเขามีเสน่ห์
ก็ได้
อ่า
สุขมหาสีโชคมีเสน่ห์ถูกต้อง สำหรับผู้ชายแต่เป็นผู้หญิงนี่ก็เหมือนเราเนี่ยก็สุขมหาสีโชคก็ไม่
อืม และ
ๆได้
ต้องกลัวว่าหาตัวจนเดี๋ยวที่เคยบอกว่าไม่ต้องไปกลัวจน
อืม
แสวงไปเดี๋ยวก็ได้ เพราะสุขมหาสิทธิโชค
อ
อืม
ตั้งใจ
ืม
พังคะไงตั้งใจหาไหมเนี่ย
อืม
เห็นไหมนี่คือเจรไนให้เราฟังแบบนี้มันจะคัด
และแถมไอ้หกไม่ใช่มันนะหกเป็นบริวารของตัวเราอีก
ตัวเราเองเป็นตัวสร้างเงื่อนไขเองทุกอย่าง
ก็เลยสามเด้ง
ครับ
โอเค
นี่ไงถึง
แล้วจะรู้ยังไงคะว่าเขาจะเป็นเพศไหน
เพศไหนยังไงมันว่า
อาจจะจากเพราะบางคนเนี่ยเป็นชายใจเป็นชาย
ถึงต้องถามว่าไม่ใช่เป็นเพศไหนหมายถึงว่าไงเดี๋ยว
ก็คือเหมือนกับว่าเป็นพวกตุ๊ดอะเพศที่สามอะค่ะ
ตุ๊ดไอเพศที่สามเพศที่สามอ่ะเออ
ฮะ
เพศที่สามเนี้ยค่ะดูได้ไหมคะ
เพศที่สามก็ต้องดูว่าถ้ามันตกมรณะตัวหนึ่งมรณะมหาบท
มรณะมหาบท
มีอะไรที่ไปชี้ตรงนั้น มันจะเป็นกระเทยเป็นอะไรพวกนั้นไปความคิดเบี่ยงเบน มรณะมหาบทตัวนี้ละใหญ่ ว่ามีตัวไหนที่ไปชนไปเจอไหม นี่นะ
สองอ่าฮะครับ
ถูกไหม ตัวนี้ก็ชี้บอกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ชี้บอกตัวหนึ่งเห็นอย่างสองตัวแล้วนะ
ค่ะ
ดูใครวะเนี่ย
ไม่ก็ดวงของเติ้ลเนี่ย
ของ
อ๋อ
สมมติเนี่ย
เติ้ลไง
ถ้าบอกว่าเนี่ยจะเบี่ยงเบนไหม
อ่าอ่า
อ่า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 ใช่ดูตัวนี้นะคะ
ถูกไหมจะดูเบี่ยงเบนไหมเราก็ดูมรณะมหาบทว่ามันโจชนอะไรเขาจังๆไหม
หมายถึงว่า
ถ้าดาวศุกร์เขาเป็นมรณะมหาบท อาภัพละเบี่ยงเบนได้ง่ายเลย
อ๋อ
สังขารปรุงแต่งบอกแล้วอันดับหนึ่งคือวันเกิด
อืม แล้วก็มาดู
อันดับหนึ่งละมาอาตมาอันดับสองเจ้ากรรมนายเวรอันดับสาม
ยากกรรมนายเวร
เนี่ยวงกลมเนี่ยเขาเรียกเจ้ากรรมนายเวร
อ๋อ
เนี่ยถึงต้องบอกไปอ่านไปคลิกไล่ดู
งั้นเจ้ากรรมนายเวรผมก็เป็นเรื่องความรักนะ
ก็เรื่องความรักไงเนี่ยมีปัญหาเกิดมาหวังไอ้แต่สิ่งนี้ หวังจะได้
ทั้งกิเลสสมบัตินะ
หวังเรื่องความรักหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มี เลิก สมบัติด้วยดาวศุกร์กิเลสตัณหาความรักด้วยมันรวมไปหมด ทยานอยากทางนี้เป็นหลักเลยมันลบเล้าตัวเองทางนี้
อืม
แต่ทีนี้ตัวเองควบคุมหาอุบาทตัวเองไม่ได้เท่านั้นเองแต่ปัญหาก็เกิดขึ้นแล้วมันดันมาตกตรงนี้ส่วนหนึ่ง
มีตัวตน
เนี่ยนะไล่เข้ามาเลยนะที่นี่บอกว่าลัคนามันเดินตรงนี้
ลัคนาเดินสอง
เห็นไหมที่เราจะวิเคราะห์ดวงไงดูว่ามีอะไรบ้างแล้วตอนนี้
เดี๋ยวครับอาจารย์ขอให้นึงอาจารย์บอกว่าลัคนาเดินสองทุกคนก็ต้องเดินเหมือนกัน
จัน มันถ้าเกิดตรงนี้จะเหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือน มีของคนอื่นเขา
ถ้าดูเหมือนเติ้ลก็จะเหมือนเติ้ล
ลัคนาเดินสองหมายความว่า
แล้วมันจะหามายังไงนี่ไง
นะคำว่าลัคนาเดินสองหมายความว่าอะไรครับ
ลัคนามันได้ดาวจันทร์ไงมันอยู่ตำแหน่งจันทร์พอดีนี่ไงดาวสองตัวนี้พอดี
ไม่ถูก
ไม่ใช่ลัคนาของจากราศีจักร
ไม่ลัคนาเขาเรียกว่าลัคนาปฏิสนธิ
ไม่ไม่ไม่ นี่ไง
เข้าใจแต่ว่าผมกำลังหาที่มาความหมายของลัคนาตรงแถวเนี้ย
ไม่เดี๋ยวจะอธิบายทีหลังที่เป็นวิชาไปพี่แต่ว่าตอนนี้ชี้ว่าวิเคราะห์ว่า
ครับ
โอเค
จะเป็นสาวประเภทสองหรือประเภทสาม
แต่ดูไง ใช่
ทอมหรือเป็นทอมก็ดู
หรือว่าผู้หญิงเพศนะ
อ่า
ทอมก็รู้เหรอครับ
ก็คือจะ
รู้หมดคอมก็ต้องดูดาวสามที่ว่าเป็นด้วยประกอบ
อ๋อ
อันนี้หนึ่งก็ดู ตัวไหนของเราตรงนี้ เนี่ยโดยหนักๆแล้วต้องวันเกิดอาตมานี่นะมันชนมรณะมหาบทไหม
ถ้าชนนะครับ
ถ้าชนนี่ก็มีโอกาสส่วนหนึ่งแล้วมีโอกาสคือทางเดินชีวิตมันมืดมนเดี๋ยวเรามีดวงพวกนี้อยู่
อ๋อครับ
มีดวงพวกนี้ให้ดูเลยเยอะ
อ่ะงั้น
นะ
โกหกไป
อ๋อ
เดี๋ยวมันมีอยู่แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาโก
อาจารย์คนนี้เอาคนนี้
เดี๋ยว
เอาของวันนี้ของนี้
โอเคเดี๋ยวจะให้ดู
อันนี้เซฟเป็นหมดฉันไม่เข้าใจอันนี้เป็นอะไร ของฉันหายหมดเลย
เขาไม่มี
โกหกไม่มีเหรอ
โหมันเกิด16 เดือน 11 2519มรณะเป็น4เฮ้ยมรณะเป็น2
สอง
2 1 5 2 1
นี่เขาบอกว่าลัคนา
ไม่รู้อันนี้ผมรู้ลัคนานี้เดือน6อยู่แล้วเนี่ยลัคนาเดือน2 ตัวด้วย
โอเค เดี๋ยวดู เอาดวงคนใหม่กันเลยจะเอาดวงที่ผมมี
คนใหม่เดี๋ยวครับอาจารย์
คนใหม่คนใหม่
คนนี้
คนใหม่ก็ได้
คนใหม่
ครับ
เดี๋ยวดูจะสอนเราดีแล้วมี มาเนี่ยดีจะชี้ให้เห็น วันที่เท่าไหร่เกิดวันที่เท่าไหร่
จะเอาวันนี้
เดี๋ยวนะ 16 เดือน 11
ครับ11ครับ
2519
กี่โมง
เรียนอยู่เดี๋ยวเขาว่าอาจจะ
16.57
16.57 น.
ครับ
นะ ทางนี้จะวิเคราะห์ง่ายกว่าทางนี้
โอ้ทางนี้ก็ยัง
เนี่ย นะดูเลยนะนี่ผู้หญิงผู้ชายถามก่อนละ
ผู้ชาย
ถ้าเป็นผู้ชายนะดูเลยนะ
อ่าฮะ
ว่าใครไรจะชี้ไปว่าเรื่องบางเบี่ยงเบน
ค่ะ
เห็นไหมดาวศุกร์เขาดูดาวความรักล่ะ
อะไรนะ
ผู้ชายต้องดูเลข6ผู้หญิงดูเลข
ครับ
3นี่อะไรใช่ไหม
ครับ
นี่อะไรหีนะ
ต้องแก้ไข
แก้ไขปัญหาอยู่นี้คือจิตอารมณ์คุณสับสนวุ่นวาย ศัตรูอุปสรรคเกี่ยวกับความรักนะดาวศุกร์เป็นอะไรเป็นราชาจริงๆมันดีนะ เห็นยัง
อาจารย์ดูอาราบิกหรือดูเลขไทย
เอ้ยต้องเลขไทยก่อนดิ
ไม่ใช่ก่อนนะคะ
ทุกอย่างเลขไทยนี่คือดวงเรา อาราบิกคือดวงจรชนเรา
อ๋อโอเค ครับครับ
อาราบิกคือจรมาชนอะไรมันมาชนนะ
ครับ
อันนี้ดูเลขหกก่อน
นี่ ดูนะดาวศุกร์นะสวยอันนี้ดูนะมันทำหน้าสวยตรงนี้ตัวเดียว สวยว่าลาภะนี่นะลาภะสวยเพราะว่าเอาลาภผลคุณหาอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้ขัดสนวุ่นวายราชาบอกดีนี่ต่อหน้าเรามองแล้วภาพพจน์ดีว่าอย่างนี้ก็ได้เนี่ยราชาเก่งด้วยนะ ดีเอาว่าทายว่าดีด้วยแต่สิ่งที่มันมีความคิดวิปกลจริตหรือว่าวิปริตไปนี่ไงมหาอุบาทเนี่ย
อ๋อ
ก็ได้บอกแล้วมันอุบาทมันคิดผิดเส้นมาตรฐาน
อ๋อ
ของตัวเองมันเริ่มคิดผิดละ
เป็นความรักด้วยถูกไหมอาจารย์
แล้วความรักอะไรไงความรักของคุณมีความเห็นที่มันผิดปกติไปแล้ว
ผมเป็นเจ็ดนะ
พอมหาอุบาทจำแต่สิ่งที่ ไม่ได้เรื่องกิเลสตัณหาที่มันลึกเกินไปทีนี้เราก็ดูต่อไปนะดูนะ มีตัวไหนชี้ไหมฮะที่จะมาเจอตัวนี้
สี่ถูกไหมครับต้องดู
สี่
สี่ตัวสี่มรณะเนี่ยนะตัวเขามันไม่ได้ชนเลย
ไม่มีเลย
แล้วทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้นเราก็ไล่ดูว่ามันชนตรงไหนไหมดูตัวนี้มีชนไหม ไล่มาดูนะตัวไหนที่มันจะชี้ว่าตัวสี่มันทำงานก่อน นี่นะดูนะตัวไหนสี่ทำงานเห็นไหมเนี่ย เห็นยังมีตัวไหนไหมมันแทบว่าไม่มีเลยแล้วแทบดูไม่ออกแต่วิทยาการพอเราเรียนอาจารย์จบหลักสูตรตรงนี้อยู่ตรงนี้เห็นไหมตัวนี้
สี่เหลี่ยม
เอาเมาส์ชี้ไปที่สี่เหลี่ยมเล็กๆเลขสี่กำลังบาบารมีเห็นไหม เนี่ยนี่เราจะได้เรียน นี่เครื่องหมายมันบอกแล้วไงสี่ กำลังวิบาก กำลังแห่งกรรมวิบากกรรมเนี่ยเห็นไหม จากปีเดือนวันเนี่ยเวลาเราเข้าเสาอาตมาแล้วมันจะมาตัวนี้ วิธีการหาเดี๋ยวจะต้องได้สอนใจเย็นๆเพื่อจะชี้ให้เราเห็นว่ามันเริ่มมีแล้วไงกำลังวิบากของเรามันเลขสี่มันมรณะแล้วครับ มันเจอไปเจอเจ็ด เจ็ดเป็นอะไรก็ดูไปดินี่ก็หินะอีกแล้วสักกะหินะคิดไปสิ่งที่มีแต่ปัญหาเป็นพยายะคิดแบบคนเจ็บไข้ได้ป่วยคิดแบบไม่สมบูรณ์แบบเลยและตก ปัตตนิบุญเก่าคุณทำมาคือไม่สะอาดเลย เห็นไหม ร้อนเจ็ดเดชร้อน
เจ็ดเป็นหนึ่ง
เนี่ยร้อนเลยพื้นฐานชีวิตคุณร้อนเลยเจ็ดเป็นธงชัย ทำเอาหน้าเอาตาให้นะ บุญเก่าคุณทำเพื่อเอาหน้าเอาตา ไม่ได้เอาความสุข ขอให้ฉันเด่นฉันดังฉันอะไรก็ได้เหมือนผู้หญิงอธิษฐานขอให้ฉันสวย ใครเห็นก็เตะตาเตะ อย่างเดียวไม่อธิษฐานล้อมคอกเลยว่า สวยแล้วอย่าทำผิดศีล อย่าทำผิดประเวณีอะไรแบบนั้นไม่ได้ล้อมคอกบรรดาฐานเนี่ยอันนี้เราพูดถึงเวรกรรมนะ
ครับ
ว่ามันจะแนวโน้มอะไรแต่เพียงแต่ชี้ให้เห็นว่าดูต่อหน้าข้างบนแล้วก็ดีหมดแต่มันบอกเลยว่านี่ กำลังวิบากของคุณทำมาไม่สวย 4เจอ7มาคู่สมพลกันก็จริงใช่ไหมแต่เดชมันร้อนอย่างที่บอกเราก็ชี้ไปแล้วว่ามันเสีย ชี้ไปก็เจอของเสีย เหมือนผลไม้ มีหนอนแมลงอยู่ข้างในเต็มหมดกินแทบไม่ได้เหลือกินนิดเดียวดูข้างนอกมันก็ผลไม้ มะม่วงรู้ แมลงวันมันไปไข่เต็มบอกมาแทบกินไม่ได้เพลง อย่าง7มันก็มาเจอ3สะเทือนถึงสังขารที่ตัวเองปรุงแต่งนี่ไง สะเทือนถึงเรื่องภาวะการหาเงินหาทองนี่ท่านังอยู่นี่อีกตัวหนึ่งละ สะเทือนถึงวาสนาของตัวเองนี่มันมีสี่เหลี่ยมตัวนี้อีก เห็นยังสะเทือนไปหมด ไอ้พยายะตัวนี้ทำลายหมด แทนที่จะลุ่งเรือกลายเป็นลุ่งลิ่ง
เพราะเจ็ด
7เสียพยายะ7ก็เป็นประในนี้เอาเลยดู6เว้นมหาจักร นี่มีเวลาเกิดไงเราก็มั่นใจดูได้ว่าเวลาเสียหายมันเยอะมหาจักร ได้มาก็ได้เยอะเสียก็เสียเยอะแต่อันนี้มันเป็นอลิเป็นหินะปัญหา เยอะ เป็นประเห็นยัง งอนเงี่ยนคอนแคน
ปะคือไม่
กระท่อนกระแท่น
ตรงข้ามกับเกษตร
เนี่ย ไม่เป็นพื้นที่เหมาะอุดมสมบูรณ์ที่จะรับเงินรับทองพูดอย่างนี้เนี่ยเกษตรนี่มันเหมาะ
ครับ
การทำนาทำเนินนะอันนี้ก็ไม่เหมาะ ไม่เหมาะกับอานการอาชีพของตัวเองไม่เหมาะกับการมีคู่ครอง เห็นยังก็ชี้มาให้เห็นแล้วนี่เราอ่านตามนี้ พฤติกรรมตัวเองก็เบี่ยงเบนได้เพราะตรงนี้ได้ด้วย3กับ4มันก็เล็งกันอีก ทฤษฎีปฏิบัติสับสนคิดไปทำมาอะไรสารพัด
สามสี่
4 ก็บอกแล้วเป็นมรณะมหาบท
พฤติกรรม รูป
มันก็แสวงหาดาวแห่งการแสวงหาเนี่ยมหาภูฆะแสวงหาภริยังก็ผิดเพี้ยนอีกแล้ว เจอสองเด้งนี่ไงปัตตานีตัวหนึ่งภริยังตัวหนึ่ง
อ๋อ37
ทั้ง3ทั้ง7ทั้งตัวเองด้วยเห็นไหม มรณะมหาบทไอ้โทษมรณะมันเกิด
มรณะ
แหม มรณะมหาบทใหญ่แล้วมรณะมันเกิดก็มีเพราะสังขารปรุงแต่งแบบไม่ได้เรื่อง ใช้คำว่ามรณะไปแทนที่จะใช้วาสนาว่าแว้แล้วนี่วันเกิดตัวนี้มันจะใช้ภาคอดีต ที่เป็นมรณะ
จริงๆ37ก็มองได้ไหมครับปัตตานี
3 7เนี่ยมันมองได้ส่วนหนึ่งคือขี้โลกก็ได้
ก็ได้
มีแต่โลกก็ได้ อยู่ในตัวอาจจะนี่มันกลายเป็นโลกทางด้าน เบี่ยงเบนทางเพศ เพราะดาวศุกร์มันเสียแล้วปัตตนินะนี่คือดูทางด้านนี้เห็นไหมทีนี้ทางด้านนี้มันมีชี้ไหมมันไม่ได้มีชี้จริงจัง
ไม่มีสีไม่มี
ไม่มีสีทำงานจริงจังเห็นยังแต่ในนี้มีครับนี่ไง เรืองแสงเล็กๆ ผมบอกว่าใช้โปรแกรมนี้แล้วถ้าหากว่าเข้าใจนะฟังแล้วมันโอ้โหจะเอามาใช้ประโยชน์
คนละโปรแกรมกับที่ผมมีใช่ไหม
ฮะ
คนละโปรแกรมกันใช่ไหม
มีหมด
แต่มันไม่เห็นขึ้นเลยอาจารย์เลย
คืนเลข6ไปดูเลข6มีเงาแสงสีชมพูดูเลยดูเลย
โอ
อ๋อไม่ตอนนี้ของหมวยไอ้นี่
้ย
เอากระป้อนตามที่จะได้ดูตามแหม
อาจารย์แล้วเดี๋ยวนะที่อาจารย์เอาเมาส์ไปคลิกผมไม่เห็นมีขึ้นเลยอาจารย์
มีต้องมีขึ้นถ้าไม่มีขึ้นเดี๋ยวเปลี่ยนให้คลิกชี้ไว้แช่ไว้แล้วดูดิ
อ๋อมีแล้ว
มีดิมันเวอร์ชันเดียวกัน
อ๋อต้อง อ๋อเนี่ยฮะอาจารย์
อ๋อเรื่องแต่งนี่ไงเจอแล้วเห็นแล้วเรื่องแต่ง
นี่ไง 6เรืองแสงข้างล่างนี่ไงเอาของหมวยกับที่ของหมวยจะดู
อาจารย์ ถ้าตาไม่ดี หน้าผมยังมองไม่ออกเลย
ไอ้บอกนี่ไงมันต้อง
เดี๋ยวก่อนออกวัน
ใช้
โอ
อะไร
้
ไอ้มันเหมือนกันวันเดือนปีจะได้ดู
โอ้ย
16/11อะไรที่ว่าเมื่อกี้ทับขึ้นมาเนี่ย
16/11
ทับ 2519
กดอะไร
เริ่มใหม่เลยกดที่ขวา นี่ไปที่นี่เลย พิมพ์ใหม่เลย
นะพิมพ์เข้ามาใหม่เลยพิมพ์เข้ามา
16/11
มันจะได้เห็นของจริงจะได้อ่านตามได้สะดวก
/11
/2519
/2519
/16.57
/16.57
พิมพ์เข้าไป
เนี่ย การผมต้องถามนิดสมมติว่าในสมัยปัจจุบันแบบนี้
อืม
การที่เพศที่สามนะมันจะมีเพศที่สามที่แสดงออกว่าตัวเองเป็นเพศที่สามเช่นเป็นทิฟฟานี่ที่แบบผ่าตัดเรียบร้อยนี่คือการ
อืม อืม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 
อ่า
แสดงออกมาให้ทุกคนเห็นว่าเขา
แล้วตะกี้กดตรงไหนนะที่มันอยู่ตรงไหน
ใช่ใช่
มันเป็นเลขหกเรื่องแต่งมันอยู่แล้วนี่
เออใช่
ในสองคือที่อยู่ข้างใน
ที่อยู่ข้างในนี่อย่างนี้ทายได้เลยไง
อย่าง
ถึงแม้เราไม่เห็นตัวเราไม่เห็นตัวนี้เราก็ทายได้เลยไง
นี้เขาเป็นคนที่อยู่ข้างในอยู่ข้างนอกแสดง
อันนี้เราไม่รู้ว่าเขาจะแสดงกล้าแสดงบาป
อ๋อเหรอ
ไอ้นี่แหละที่ต้องหาสถิติเยอะๆแล้วจะรู้
ผม ไม่รู้
บอกให้ เพราะว่ามันมีอย่างเช่นลูกดวงลูกชายผมนะดูนะ
อย่างนี้
แล้วจะรู้แล้วเราจะไปวิเคราะห์อย่างนั้นก็ลำบากเดี๋ยวชี้ให้ดู ดูดวงลูกชายผม ไหนพูดเรื่องนี้แล้วอยากจะมันเอาให้มันจะแจ้ง
อันนี้แล้วที่เรื่องของ
ลงที่
นะ
ชื่อ
ดู
นี่นะเดี๋ยว นี่อาจารย์ยกมาแสดงก่อน นี่แปลงเพศ เนี่ยวันเกิดเขามรณะ
71ตัว
อัตตาด้วยความยึดมั่นเขาเป็นมหาอุบาทเนี่ย
อ๋อ
นี่นะ นี่คือตัวเขาแล้ว7ก็ไปเจอ5 5เป็นภริยัง เนี่ยดูนะเนี่ยแล้ว5ก็ไปชนเสียตัวเสือ3เป็นปัตตนิอีกนี่ส่วนหนึ่งนะ นี่คือสังคมที่เลี้ยงดูเขาไม่ดีอาจารย์ว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยนี่แปลงเพศนี่ก็แปลงเพศเลย นะแต่ผมต้องการให้ดูว่า นี่ลูกชายผม กับอีกคนหนึ่งนะเทียบกันยังไง เดี๋ยวจะเห็นเลยว่า
ว่าการโปรแกรมนี้เปิดได้สองอันพร้อมกันได้
ได้เปิดพร้อมกันได้เลยแล้วแยกออกไปพี่แต่เราจะจำไม่ได้ผมเลยใช้สี
อ๋อโอเคผมว่า
เปิดกี่อันก็ได้แต่มันจะไม่มีที่ว่างให้ดูกันนั่นเองเปิดขึ้นมาดูได้เลยนะเดี๋ยวให้เราดู
อ๋อ เราก็จะ
ทีนี้ก็ แฟ้มที่5ไอ้แฟ้มที่6นี่ ดูแล้วจะสะดุ้งผมครั้งแรกเห็นนะสะดุ้งเลย เพราะว่า
สองก็ไม่มีอ่ะมีนี้
เนี่ยดูนะ ไม่ใช่ อีกอันหนึ่งสีอะไรสีเทา สีเทานะ นี่ ดูดิ ดูดาวเหมือนกันไหม
เหมือนเลย
เฮ้ยเหมือน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนไหม ดูเสาพลังจิตหรือสีสันอะไรเนี่ยเหมือนกันหมดไหม
สี ไม่ใช่เหมือน
554 554 71ตรงขันเนี่ยผมถึงบอกว่าสำคัญมากนี่ไง
ไม่เหมือนข้างล่าง ขันไม่เหมือน ขันเปลี่ยนแล้ว
เห็นยัง
ขันนี่คือเวลาใช่ไหมคะ
ขันนี่คือที่มันรวมมาแล้วเนี่ยตามกำลาของเราเนี่ยเห็นไหมเขาเกิดเน
ทุกอี่ย่างเหมือนกันนะแต่ว่าทำไมขันไม่เหมือนเลย
ย ไม่เหมือนตรงนี้เดือนปีเกิดเขาต่างกันนิดหน่อยนี่ของเกิดเขายังเป็นปีมะโรงอยู่
สีเหมือนกันเป๊ะ
เห็นยัง
ค่ะ
ครับ
อันนี้เกิดเป็นปีกุลแล้วมันก็เลข12เหมือนกัน
ก็คือเวลาใกล้เคียงกัน
เห็นยัง ไม่ใช่เวลา
ไอเดือน
คนละปีเลย
อ้าว
คนหนึ่งเกิดจศ1357อันนี้จศ1350
ทุกอย่าง
อืม
แต่ว่าคนเกิดปีกุลมันก็ได้เลข5เหมือนกัน
อืม
แต่ปีกุลมันเลข12เลข12ก็อยู่ตรงนี้เล็กๆอยู่ตรงนี้ เห็นยังเห็นด้านข้างเนี่ยหัวเนี่ยเห็นที่ผมเมาส์วนเนี่ยแต่อันนี้ของเขาเกิดไม่ใช่เดือน12เกิดเดือน4
ค่ะ
4แท้
อืม
อันนี้ก็เดือน4เหมือนกันแต่4ที่เกิดขึ้นจาก อันนี้ด้วยอันนี้ตรงกันพูดผิดอันนี้ปีมะโรงปีมะโรงเลข5แท้
ครับ
นี่พูดผิดนี่อันนี้ไม่ใช่มะโรงปีกุลมันเลข12ต่างกันอีก7
เอาเจ็ดไปลบ
7ก็บวกเพิ่มเข้ามาในนี้อะไรเงี้ยนะกรรมวิธีนะที่หามาพบขันมันเลยไม่เหมือน
ครับ
อืม
ผมตกใจเลยว่าทำไมผมก็กลัวลูกชายผมเบี่ยงเบน
เลขเป๊ะทุกอย่าง
ทำไมถึงการกลัวในเมื่อสองก็ไม่
ก็ไอคนนี้เอามาเนี่ยไอ คนดูแลบ้านเนี่ยเขาก็อยากเรียน